ครับวันนี้ก็อยู่ที่ KN ปาทังก้า Farm จอมบึงราชบุรีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีคณะของเกษตรจังหวัดนะฮะและกรมเกษตรนะฮะ จะเข้ามาเยี่ยมฟาร์มของเรานะครับ บริเวณนี้ละอีกประมาณหกไร่กว่านะฮะเราก็เริ่มมีการปรับพื้นที่นะฮะเพื่อทำการปลูกหญ้าเพิ่มเติมนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งโรงเรือนของเรานะครับ บริเวณนี้ก็ ไถไปหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวปั่นดินอีกสองรอบนะฮะแล้วก็จะเริ่มทำการปลูกหญ้านะครับ ส่วนที่เห็นไกลๆนู่นนะฮะก็คือหญ้าที่เราปลูกนะฮะ ก็มีอายุแตกต่างกันไปนะฮะ ฝากโน้นก็ประมาณสองเดือนนะฮะฝากนี้ก็ประมาณ เดือนกว่าๆนะครับด้านหลังนั่นก็ประมาณ สามอาทิตย์นะครับ ฝากนี้จะเป็นโรงเรือนรุ่นเก่านะครับ จำนวนห้าหลังขนาด สี่คูณแปดนะครับ แต่เราใช้พื้นที่จริงแค่สี่คูณหกนะฮะจะเว้นด้านหน้าไว้สองเมตรนะฮะ เพื่อเป็นการป้องกันตั๊กแตนหลุดนะครับ ส่วนโรงเลี้ยง โรงเรือนใหม่นะฮะอันนี้จะขนาดใหญ่มากนะฮะบรรจุด้วยสามสิบ หลังนะครับขนาดสามคูณหกนะครับ มีระบบป้องกันเรื่องของฝน นะฮะและแดดอย่างดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกโซนนะฮะที่เราจะทำการปลูกหญ้านะฮะ อันนี้เราก็ไถไปก่อนนะครับเดี๋ยวปั่นอีกสองรอบนะครับ ประตูนี้เราเป็นระบบสองชั้นหมดนะครับ นี่ถ่ายให้ดูด้านข้างนะครับ อันนี้นะฮะประตูทางเข้าสอง สองบานนะครับก่อนเข้าไปภายในโรงเลี้ยงเลี้ยงนะครับ ตอนนี้อ่า อ่าคนให้อาหารกำลังให้อาหารตั๊กแตนอยู่นะครับอยู่ด้านในนะ นี่นะฮะ ตั๊กแตนที่ของเราที่นี่นะฮะตัวจะใสมากนะครับ ใสสวยนะครับ ที่นี่จะเป็น ศูนย์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นะฮะ นี่ก็ช่วงหน้าฝนผ่านมานะฮะโรงเรือน รับเรื่องลมและฝนตกหนักได้อย่างสบายมากนะครับ ครับให้ดูนะครับว่าตั๊กแตนนี่ตัวใสมากเลยนะครับ นะ ดูนะฮะตัวใสมากนะครับ นี่ก็เป็นการผมบ่มไข่เพิ่มนะฮะ นี้เราที่นี่เราจะเป็นระบบที่แบบ เลี้ยงแบบต่อเนื่องเลยนะฮะ ไม่มีการขนย้ายทรายออกนะฮะมีทำความสะอาดเฉยๆนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าตั๊กแตนนี่จะหลุดออกจากโรง เลี้ยงที่นี่เลยนะครับ